Yeah.
Imagine me being at work, I'll be a busy man.
Yeah. โอ้ยเบิ่งพี่น้องหมากเห็บหมากเห็บเมืองอังกฤษฝนตกแฮงแฮงมื้อนี้เบิ่งหมากเห็บกระเด็นกระดอนพุ่นนะจ้ะเบิ่งเบิ่ง
Yeah.
ว่าหล่นปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กนี่พุ่นนะ
Oh.
ป๊าดโอ้ <laughs> มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆมาเบิ่งหมากเห็บเมืองอังกฤษเด้อจ้ะพุ่นน่ะปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กลงมาเบิ่งแน่หมากเห็บเมืองอังกฤษจ้าหมากเห็บเมืองอังกฤษ เมืองนอกก็มีอันหมากเห็บคือกันเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะโอ๊ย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 ฝนสาดพุ่นน่ะ เห็นบ่จ้าอันป้าปุ๋ยถ่ายอยู่ในบ้านเด้อเปิดประตูบ่ได้พุ่นน่ะหมากเห็บเมืองอังกฤษเด้อจ้าตกแฮงแฮงป้าทั้งตกแฮงกว่าเก่าบาดนี้อู้พุ่นน่ะปกเป๊กปกเป๊กลงมาค่ะพุ่นน่ะเบิ่งอุ๊ยอาดอากาศมันก็บ่ร้อนเด้ล่ะอุ้ยฟ้าแลบอู้ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่ค่ะมันหันฟ้ามันแลบปากป้าปุ๋ยก็เลยฟ้าวเข้ามาโอ้เบิ่งหลังคาบ้านบ้านหลังนั่นดูค่ะฝนมันตกเนาะเบิ่งหมากเห็บพุ่นนะเกาะอยู่อั่นเกาะอยู่หัวบ้านป้าปุ๋ยเบิ่งเบิ่งโอ้ขาวอกโลกเลยว่ะเห็นบ่เพื่อนๆขาวอกโลกเลยพุ่นนะโอ้ปีนี้ผมก็เห็นนี่แหละฝนตกแห้งนั่นหมากเห็บหมากเห็บเมืองนอกเด้อมันสิคือหมากเห็บเมืองไทยบ่พี่น้องพุ่นนะหมากเห็บหมากเห็บ ป๊าดเบิ่งพี่น้อง เบิ่งอัน garden บ้านหลังนั้น ข้างบ้านป้าปุ๋ย ต้องเบิ่งเห็บเด้อค่ะ ลงขาวๆนั่น ของ garden หม่องเทิงหญ้านั่นค่ะ เห็บทั้งนั้นเลยเด้นี่ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่ค่ะ โอ้กระเด็นกระดอนมาฮอดนั่น ในบ้านป้าปุ๋ย ฝนตกแรงมาก คิดฮอดบ้านเนาะฝนตกแฮงๆสิแหม หมากเห็บลงพร้อม ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอยู่พุ่น มันอยู่หลังคาบ้านหลังนั้น ข้างบ้านป้าปุ๋ย ฟ้าฮ้องฟ้าร้องฟ้าร้อง บ่แม่นว่าอันอยู่เมืองนอกอันฟ้าฮ้องบ่เป็นบ่แม่นเด้อค่ะ <laughs> ฮ้องเป็นคือกันเด้อใต้ฟ้าเดียวกันเนาะ บักเห็บก็ยังมีพู้นน่ะ บักเห็บแรกของปี ว้ายปิดหน้าต่างก่อน ฝนสาดเข้ามา อันสิบ่สำบายเด้อบาดนี้ ต้องกินยารัดก่อนเด้อกินยาแก้แพ้รัดเด้อบัดนี้ป้าปุ๋ย